ตึงตึงตึงดึงดึงดืดดืด
ใส่เขายัง
มันสุดยอดอ่ะมันสุดยอดอ่ะโอ้โหเนี่ยนะบรรยากาศมันได้อ่ะนะครับเขาบอก
โคตรเจ๋งเลยครับผมโคตรเจ๋งเลยครับ
แต่สองคันนี้ตั้งเป็นหัวหลักหัวตอเลยครับ
พี่ แมวแมวแมว
ครับขณะนี้เราอยู่ที่พิบูลสงคราม4นะครับผม ในขอทราบเสือโทน เจ้ากรมเจ้าท่าหน่อยครับปลาช่อนตัวนี้อร่อยไหมครับผม
อร่อยอร่อยอร่อย
ดังๆสิครับ
อร่อยครับอร่อย
นะครับนะ ดูปลาช่อนนะครับ
คือว่าเขาจริงตัวมาครับผม
ไหนไหนไหนอร่อยอร่อยนะขอคุณโทน้
ไอ
ลองชิมดิครับ
407
แล้วขอภาพนิ่งด้วยนะครับ หนึ่งสอง อาปากกว้างๆครับ
ยังตักไม่ได้ยังตักไม่ถูก
ต่างให้ถูกครับโก
ครับผมครับผม โอเคครับผมอร่อยเด็ด เฮ้ยแต่อร่อยจริง
อะไรไหมครับโก
เดี๋ยวขอลงกลุ่มพี่โค้กนะครับ
โกครับโก
ไม่ให้ใครแล้วครับ ถือคนเดียวเลยครับตอนนี้
ผมไม่เอาคนเดียว
หมดแล้วเหรอ
ครับ ดึงเกล็ดออกนะรัก
ได้
เนี่ย
ดูนะครับ